สวัสดีจ้า มาเปิดคลิปกันที่เตาผิงในบ้านอุ่นๆนะคะ เพราะว่าบรรยากาศมันหนาว เดี๋ยวจะพาเข้าครัวจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้กำลังก่อไฟในเตาผิงหน้าทีวีนะคะ ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวจ้าเป็นนึ่งข้าวก่ำนะคะ นึ่งข้าวเหนียวดำผสมกับข้าวเหนียวขาวนะคะ หอมๆเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ คุณแรมโบ้กลับมาจากทำงานพอดีค่ะ ไปรับกระเป๋ามาสามใบ สามอัน แกบอกว่าฉลองที่รัก ห้าหมื่นวิว <laughs> มาดูว่าในนี้มีอะไร
Grattis älskling.
ฮะ
femtiotusen. Oj.
<laughs> แกบอกว่า
Många personer.
แกบอกว่าเยอะเลยคนติดตามการ์ดติดคือยินดีด้วย ห้าหมื่นวิว ห้าหมื่นวิว โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวดูในนี้มีอะไร
Åh, vilka svamp.
แกบอกโอ้พระเจ้าเห็ดเยอะเลย อันนี้เห็ดที่เรา
De igår
ตัดขา
fler.
อ๋อ อีโก เก็บเมื่อวานนี่ไง อี อีโกออโวมาร์ก
Mm.
เก็บ
Oj, oj, oj.
ป่าเราเมื่อวาน ข้าวเหนียวนี่หอมเปิดหน้าต่างไว้ค่ะ ให้ควัน วางเรียงเรียบร้อยแล้วนะคะ มีอะไรบ้าง แกซื้อของไม่ถามค่ะ วันนี้ซื้อมาซ้ำๆเยอะเลย อันนี้ลดราคาห้าสิบ อันนี้ของแกนะคะ เป็นไส้กรอกหรือว่าโคลค่ะ กล้วย บานอน ชิคลิงฟิลี เนื้อไก่ของเจ้าขี้เหร่นะคะ อันนี้ อันนี้ก็เป็นเนื้อนะ แกก็ซื้อมาแพ็คหนึ่งค่ะ แล้วก็มีเร่เบียนก็คืออันนี้ ซื้อมาให้ผักกาดหอมแหละ ซี่โครงหมูค่ะ แล้วก็ <laughs> แกไปเห็นขนมถั่วตัดจ้ะ นี่ลดราคา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโปรดของผักกาดหอม แล้วก็ซื้อซูกินี่มาอีกแล้วจ้ะ แตงกวาก็ยังไม่ไม่หมดนะคะ ซูกินี่ก็ยังมีอีกสองหัวที่ซื้อมาคราวก่อนยังไม่ได้กินเลย แล้วซื้อโรมันสลัดมาอีกแล้วผักยังมีเยอะเลยจ้ะดูค่ะ ซูกินี่ที่ซื้อมาวันก่อนยังไม่ได้กินเลย แกก็ซื้อหน่อไม้มาให้นะคะ นี่ลดราคาอีกอะนี่ อันนี้ก็ยังมีอยู่แต่ว่า แกก็ซื้อมาให้เห็นลดราคาก็ซื้อมาให้จ้ะ นะคะ นี่ก็เป็น อู้ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย เป็นซอส ที่แกจะเอามาจิ้ม อะไรของแกนั่นแหละ อันนี้ก็ยังมีอยู่จ้ะในตู้เย็นหอมว่าจะระบายพืชผักพวกนี้แหละ มะเขือเทศนะคะ แล้วก็อูดข้อกะอูดข้อกะนี่สองอันเลย ขนมปัง อูดข้อกะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขนมปังหรือว่า bröd นะคะ potatis พวกมันฝรั่งเหมือนเฟรนช์ฟรายนะคะ นี่นะคะ หอมหมุน ยี่ห้อออกไปนะคะ เป็นไวน์พ่อบอกว่าเอามาฉลองกันหน่อย <laughs> พรุ่งนี้แกเป็นวันหยุดของแกจ้ะ แล้วก็น้ำดื่มผลไม้จ้ะ เดี๋ยวขอเก็บพวกนี้เข้าที่เข้าทางก่อนนะคะ หอมปงข้าวแล้วนะคะ ก็กำหอมข้าวเหนียวดำจ้ะ อันนี้ปนข้าวข้าวขาวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะเก็บข้าวของวางให้เป็นที่เป็นทาง แล้วก็จะ ดื่มไวน์กับคุณแรมโบ้ แกบอกมันเป็นแบบร้อนๆนะคะ กินแล้วร่างกายอบดื่มแล้วร่างกายอบอุ่นนั่นแหละค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำอาหาร ของผักกาดหอมจะถามพี่โบ้ดูว่าแกจะทานอะไร
Ja, man blir varm i kroppen.
แกเอา ไวน์ไป เข้าไมโครเวฟนะคะ อันนี้เป็นแกบอกว่ามันจะร่างกายเราจะอุ่นนะคะ เขาเอาไปทำความอุ่นในไมโครเวฟนะคะ สองแก้วใหญ่ๆเลย <laughs> มาแล้ว อืม
Mm.
ตะโกน
Mm. Mm. Grattis, femtiotusen.
Tack så mycket.
<laughs> Pröva. Det är jättegott.
แกบอกว่า ยินดีด้วย ห้าหมื่นวิว
Mm.
อืม
Mm. Mm.
อืม varm
Mm.
Gott. Tack så mycket älskling.
Det är gott. Ja.
อร่อยจ้ะ ทำให้ร่างกายอบอุ่น ร่างกายร้อน โอ้ย ไวน์มันก็คือไวน์เนาะ Varm magen älskling. บอกคุณแรมโบ้ว่าร้อนท้องวูบวาบเลยค่ะ หอมเป็นคนดื่มไม่เก่ง ร่างกาย รับไม่ค่อยไหว รับไม่ค่อยได้ ว้ายวาม ร้อนเขาดื่มเพื่อให้ร่างกาย อบอุ่นนะคะ มันเป็นไวน์ในฤดูหนาวคุณแรมโบ้บอก นี่ก็เอาอยู่แล้วค่ะ ทานข้าวอร่อยแล้ว ตอนนี้กำลังนึกถึงว่าจัดเมนูอะไรดีคะ <laughs> ข้าวก่ำร้อนๆเลย ผักก็เยอะ มีซี่โครงหมูด้วย อืม หิวค่ะ จะต้มแซ่บขาหมูนะคะอาตั้งน้ำเดือดแล้วใส่เกลือค่ะ เราจะเคี่ยวดูกหมูไปก่อนนะคะ เคี่ยวดูกหมูก่อน เคี่ยวไปได้พักหนึ่งแล้วนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆก่อน เคี่ยวไปได้พักใหญ่แล้วนะคะ ตัดคลิป มาให้ชมอีกครั้งหนึ่ง ตักฟองออกนะคะ ฟองน้ำเลือดน้ำขาวก็ออกมา เมื่อกี้เดือดจนแบบว่า ปากหม้อลายหมดเลย มะขามเปียกค่ะ แทมมารีน น้ำปลาค่ะ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ รากผักชี มะเขือเทศค่ะ ตักฟองออก ชูรสจ้า อืมไง เติมน้ำปลาค่ะ อันนี้หอมที่เรากู้ไว้นะคะ หอมแดงค่ะ แล้วก็ขึ้นไปเก็บผักแพรวบนบ้านมานะ ผักแพรวงามมากจ้ะ ด้านบนบ้านนะ เร่งไฟสักนิดนึง ขอชิมอีกครั้งหนึ่งค่ะ โห ได้แล้ว ขาดเผ็ดอย่างเดียวจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ พริกแห้ง พริกป่น พริก พริก พริกเผา ต้มแซ่บคือต้องมีพริกเผาแบบเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ เราก็ใส่พริก พริกผงลงไปค่ะแล้วแต่นะคะ ใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่จ้าอันนี้ปิดไฟเลยจ้า ใส่ผักแพรวลงไปนะคะ ต้มแซ่บนี่คือจะเหมาะมากค่ะกับผักแพรวหรือว่าผักไผ่เนาะ พอสีสันก็หูว่าแซ่บ ว่าล้ำอะโอ้โห สุดยอดสุดยอดพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ ผักชีไทยค่ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟนะคะ โอ้ว้าวว้าวว้าว อะเดเล็กแกอันสกี
Ja, men var det gott?
อย่าเยติกอต
Mm.
แกบอกเอาอีกไหมวายบอกไม่เอาแล้ว อร่อยแต่ไม่เอาแล้วเดเล็กแก โอ้ยแซ่บมาก มาจ้าพี่น้องจ้ามาทานด้วยกันอืมสด แซ่บๆร้อนๆเนี่ย แซ่บสมชื่อจริงๆ อืม สุดยอด ข้าวเหนียว ข้าวกำข้าวกำ ได้หอม แบบ ครบเครื่อง ครบเครื่องนะคะ มะขาม เปรี้ยว อร่อยมาก อืม จัด หอมสมุนไพรไทยค่ะ คุณแรมโบ้เขาจะทำอาหารฝรั่งของเขานะคะ ก็กลับมาจากทำงานให้เขาพักผ่อนเต็มที่ดูหนังดูละคร อร่อย กระดูกอ่อน คุณแรมโบ้เขาจะทำอาหารฝรั่งเขาจะ ทานกันอิ่มแล้วก็เดี๋ยวไปดูหนังดูละครด้วยกัน อากาศมันหนาวจ้ะ สุดแซ่บๆร้อนๆได้แรง ร่างกายร้อนดีจังเลยเจอสมุนไพรไทยไป เจอไวน์ร้อนอีก ร่างกายต้องอบอุ่นค่ะ ผักก็เต็ม ซื้อมาวันก่อนยังทานไม่หมดเลยยังมีอีกเยอะเลยค่ะ คนจัดก็จัดไม่ทันคนซื้อก็ซื้อจริง ใจดี เปรี้ยว แกดูทีวีอยู่ เมื่อกี้ย่องเข้ามาเห็นผักกาดหอมถ่ายคลิป แกเลยเบาเสียง อร่อยมาก ดังก็ไม่มี แว่นสายตาก็ขาหลวม นอนทับมันจ้ะ หลับไปแล้วก็ทับมันขาง้างเลย อืม แซ่บมากอ่ะ ได้เรียวได้แรง อืม เจอตอนมะขามอีกนี่ ขามเปียก อืม โอ้ เจอตอนมะขามเปียก สุดยอด สุดยอด ขอบพระคุณที่ติดตามมาเข้าครัวทำกินง่ายๆ ครัวไทยในสวีเดนด้วยกันนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ